สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม อันนี้เราเตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับ แบตเตอรี่เราเป็นแบตมือหนึ่งนะครับผมนี่แบตเตอรี่ลิเธียม อันนี้ลูกค้าสั่งเฉพาะแบตนะครับ สั่งไปใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับผมก็คือสั่งไปใช้กับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อการชาร์จนะครับ อันนี้เราประกอบก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะห่อหุ้มด้วยเทปใยสับปะรดอีกหนึ่งชั้นนะครับ สิ่งสำคัญนะครับในการประกอบแบตนะครับ ผม busbar นะครับ ต้องเป็นทองแดงแท้นะครับน็อตอันนี้ M8 นะครับสแตนเลสแท้ ทุกตัวย้ำแน่นแน่นมากนะครับ แล้วก็การ balance แบตเตอรี่นะครับ การวัดค่าโอห์มภายในนะครับ อันนี้เห็นนะครับ อันนี้เราจะจดไว้นะครับ ในเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยตอนเราวัดนะครับ 3.2 โวลต์นะครับ 0.33 มิลลิโอห์มนะครับ มิลลิโอห์มคือต้องใช้เครื่องวัดนะครับ ทุกแบตเตอรี่ทุกลูกนะครับ มันต้องใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ ในค่าโอห์มภายในคือ มันต้องใช้เครื่องมือวัดข้างในนะครับ แล้วเราก็จะจดไว้นะครับ แล้วเราก็จะเลือกแบต 4 เซลล์เนี่ยค่าโอห์มภายในเท่ากันนะครับ เพื่อมาประกอบ 0.33 มิลลิโอห์มทุกลูกนะครับ แล้วก็เราประกอบเสร็จเราชาร์จ balance นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ อันนี้เห็นนะครับ เห็นไหมครับหนึ่งลูกนะครับ เวลาเราชาร์จ balance นะครับเนี่ยครับ อยู่ที่ 3.66 ดูที่มิเตอร์นะครับ 3.66 3.66 เห็นไหมครับ 3.66 คืออันนี้คือแบตเตอรี่ทุกลูกเซลล์แรงดันโวลต์จะเท่ากันทั้งหมดนะครับ คือ 3.66 โวลต์นะครับ แรงดันรวมตอนนี้เราประกอบเรียบร้อยแล้ว แรงดันรวมอยู่ที่ 14.65 โวลต์นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ระบบ 12 โวลต์ครับ ชาร์จเต็มแต่ละเซลล์นะครับ ปกติแล้วก็จะอยู่ที่ 3.65 โวลต์ 4 เซลล์ก็คือ 14.6 โวลต์นะครับ อันนี้ผ่าน BMS นะครับ อันนี้เราใช้สายไฟเป็นซิลิโคนนะครับ เบอร์ 10 นะครับผม ลองทนความร้อนได้ถึง 200 องศานะครับโหลดได้ถึง 160 แอมป์นะครับ อันนี้เราเมื่อกี้เราวัดแรงดันรวมของแบตนะครับ 14.65 โวลต์นะครับ เราต้องมาละวัดผ่าน BMS นะครับ ก็ต้องเท่ากันนะครับ 14.65 โวลต์เรียบร้อย BMS ตัวนี้เป็น 150 แอมป์นะครับผม ก่อนที่แบตเราจะสมบูรณ์นะครับ เราต้องการชาร์จ balance วัดค่าโอห์มภายในต้องย้ำน็อตพวกนี้นะครับผมซูมให้ดูแล้วกัน พวกการงานปักกีนะครับ ข้อต่อทุกจุดนะครับ เราต้องปักกีนะครับ ปักกีให้แน่นที่สุดนะครับ แน่นที่สุดจนกว่าจะแน่นได้นะครับดูนี้ครับเนี่ยทุกอันนะครับ จะเป็นสาย balance เล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับ อันนี้ก็คือมี ต้องทำให้ดีนะครับถ้าทำไม่ดี อันนี้ปัญหาตามหลังนะครับ พวกนี้ครับเห็นไหมต้องมีการปักกีนะครับ เห็นไหมครับ จะมีการปักกีแน่นทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยสายไฟนะครับจะเป็น ซิลิโคนนะครับผม AWG 10 นะครับ 200 องศานะครับผมแรงรับรับโหลด โหลดถึง 160 องศานะครับ 160 แอมป์นะครับ สบายๆนะครับ แบบนี้นะครับผมแบตเตอรี่ลิเธียมใช้กับงานโซลาร์เซลล์นะครับผม อันนี้รายละเอียดประกอบแบตนะครับ ก่อนจะประกอบวัดค่าโอห์ม ชาร์จ balance วัดค่าโอห์มให้ได้ใกล้เคียงกันทุกลูก 4 ลูก แล้วก็ไปชาร์จ balance พอชาร์จ balance เสร็จเอามาวัดอีกทีหนึ่งมาต่อมารวม สาย balance ทุกเส้นเราต้องเก็บให้ดีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเราต้องเรียงกันมาเนี่ยเรียง4ไป2มาเรียงเรียงเรียงตัดปากกีทุกอย่างครับ ก่อนจะห่อหุ้มเสร็จแล้วเราก็จะห่อหุ้มอย่างนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะใส่ท่อหดนะครับ ใส่ท่อหดไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเนี่ยเราก็จะหุ้มไปเลย อย่างนี้ปุ๊บอีกชั้นหนึ่ง เราหุ้มไปเลยนะอีกชั้นหนึ่งปั๊บ แล้วเราก็จะ ห่อหุ้มด้วยท่อหดอีกชั้นหนึ่งเพื่อความ แน่นหนานะครับผมแบตเตอรี่พวกนี้เป็นแบตใหม่นะครับ ของเราจำหน่ายแบตใหม่ประกัน 2 ปีนะครับ ลูกค้าจะไปใช้แบบไหน จะเอาไปประกอบกล่องสำรองไฟหรืออะไรเราก็จะประกันให้ลูกค้า 2 ปีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าที่เราประกอบไปนะครับแต่ถ้าซื้อแต่แบตไม่มีประกันนะครับผม ซื้อแบตอย่างเดียวจะไปประกอบเอง อันนี้ผม ไม่มีประกันให้นะครับ เนื่องจากการประกอบการชาร์จ balance การอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่ลูกค้าแต่ถ้าไม่ได้ทำ มันอุปกรณ์บางอย่างลูกค้าไม่มีแน่นอน นี่นะครับ อันนี้ครับเนี่ยแบตใหม่ ให้ดูนะครับ อุ้ย หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ลูกค้าสนใจก็ทักกันมานะครับทักลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ สนใจทักกันมาครับผม